จริงๆเขาไม่ได้ให้ผมคอมเมนต์อะไรนะฮะทีมงานเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีสินค้ามาวางแล้วก็คุณปลื้มจะชิมก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่บังเอิญรายการนี้มันเป็นรายการซึ่งไม่มีฟิลเตอร์นะฮะเพราะฉะนั้นพอผมคิดจะคอมเมนต์ผมก็คอมเมนต์เลย ก็ตอนแรกผมตื่นเต้นมาก ที่ทีมงานเขาบอกมาว่าจะมี Product Tie-in จะลองดูแล้วก็จะเป็นบีทาเก้นแล้วผมชอบบีทาเก้นอยู่แล้วรสชาติมันใช่มันกลมกล่อมสำหรับผม เวลาคนพูดคำว่านมเปรี้ยวอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าบีทาเก้นมันมีความเปรี้ยวความหวานกำลังดีมันใช่ แล้วขนาดของขวดของบีทาเก้นน่ะมันกำลังดีแต่เสร็จแล้วเขาบอกว่าไม่ใช่บีทาเก้นธรรมดาเป็นบีทาเก้นเป็น product ใหม่นะเพราะฉะนั้นผมเลยบอกว่าเฮ้ยงั้นขอลองคือคืองี้เวลาผมจัดรายการนี้นะฮะมันมันเหมือนกับมีสคริปต์แต่ว่ามันก็ไม่มีนะฮะเนื้อหาคอนเทนต์เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นี้เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังแต่ผมจะขอชิมก่อนแล้วเอาคอมเมนต์ authentic จากหม่อมหลวงณัฐกรเทวกุลหรือหม่อมปลื้มชาหมักตราบีทาเก้นคอมบูชะที่แรกและที่เดียวที่เติมโปรไบโอติกที่มีชีวิตทำให้จุลินทรีย์ในลำไส้เกิดความสมดุลการมีจุลินทรีย์ชนิดดีในลำไส้มากช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายให้ดีขึ้นโปรไบโอติกส์มีส่วนช่วยสร้างสมดุลให้ร่างกายและระบบทางเดินอาหารนอกจากนี้ประโยชน์ของโปรไบโอติกส์ยังช่วยลดอาการท้องอืดและกรดไหลย้อนให้ดีขึ้นได้ด้วยชาหมักคอมบูชะผลิตจากผู้ผลิตที่ได้มาตรฐานพร้อมคุณภาพที่น่าเชื่อถืออย่างบีทาเก้นชาหมักบีทาเก้นได้เครื่องหมาย Healthy Choice หรือทางเลือกสุขภาพสำหรับผู้บริโภคที่ต้องการลดการบริโภคน้ำตาลโซเดียมและไขมัน ผมเป็นคนซึ่งไม่นิยมหลอดไม่ว่าจะเป็นหลอดพลาสติกหรือหลอดกระดาษนะฮะ ผมนิยมรักษาระบบนิเวศวิทยาอย่างเต็มที่ สุดขั้ว ไม่เอาทั้งหลอดกระดาษไม่เอาทั้งหลอดพลาสติก เพราะฉะนั้นผมแกะ ออกเลย แล้วผมจะดื่มทีเดียวหมด แล้วเดี๋ยวผมจะคอมเมนต์ว่ารสชาติเป็นอย่างไร โอ้ว้าว ว้าว ว้าว เฮ้ยมันกำลังดีว่ะ มันกำลังดี มันโอเคเลยเนี่ยมันกำลังดีตอนเช้าเลยเนี่ย เฮ้ยมันกลมกล่อมมากรสชาติออกเปรี้ยวหน่อยๆหวานนิดๆดื่มแล้วอร่อยชื่นใจทั้งมีประโยชน์ทั้งอร่อย ไม่ดื่มไม่ได้แล้วคืองี้ ผมจะลองอีกทีว่ามันเป็นอย่างที่เขาบอกหรือเปล่า คือมันเปรี้ยวนิดๆหวานหน่อยๆจริงๆ เปรี้ยวนิดๆหวานหน่อยๆสดชื่น สดชื่น ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ ขอบคุณบีทาเก้นชาหมักคอมบูชาคิดถึงโปรไบโอติกส์คิดถึงบีทาเก้น Thank you very much. Refreshing. That's nice.